สนิเกอร์แบรนด์ผลิตภัณฑ์น้ำยาซักแห้งรองเท้าผ้าใบและรองเท้าหนังเพื่อคนรักรองเท้าโดยเฉพาะ ถ้าคุณสนใจสามารถคลิกลิงก์ข้างล่างไว้ได้นะครับจะปักลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวสั้นแมนยูครับคลิปในวันนี้ผมก็จะมาคุยเรื่องที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมีข่าวว่าจบฤดูกาลนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมีโอกาสที่จะปล่อยนักเตะออกจากทีมถึง15คนเลยนะครับข่าวนี้มันก็จะเป็นข่าวจากเจมส์ดักเกอร์นะครับนักข่าวจากเทเลกราฟแต่ว่าก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหากันนะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง ToNCe หน่อยนะครับแล้วก็ช่วยกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยเพื่อที่คนอื่นๆจะได้เห็นคลิปของผมมากยิ่งขึ้นครับยังไงก็ฝากด้วยครับผมตามข่าวนะครับมีข่าวว่าเอริกเทนฮากเนี่ยเตรียมที่จะปล่อยนักเตะครั้งใหญ่เลยครับในซัมเมอร์นี้โดยมีรายชื่อที่หลุดออกมาเนี่ยมีประมาณ15คนนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วนะเขาก็พูดกันอยู่ว่า15คนเนี่ยมันเป็นตัวเลขที่เยอะเกินไปในตลาด1รอบครับถ้าเทนฮากคิดจะปล่อย15คนนี้จริงอาจจะเฉลี่ยปล่อยในตลาดแต่ละรอบนะครับอาจจะไม่ใช่ตุ้มเดียว15คนเลยนะครับผมมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากทีเดียวเลยนะครับ3คนแรกก่อนที่เทนฮากเนี่ยมีโอกาสมากสุดที่จะปล่อยในซัมเมอร์นี้ก็คือแฮร์รี่แม็กไกวร์วิกตอร์ลินเดเลิฟและก็อองโตนี่มาร์กซิยาลนะครับเป็น3รายชื่อที่เสี่ยงต่อการโดนขายทิ้งมากที่สุดในซัมเมอร์นี้นะครับแม็กไกวร์ก็อย่างที่เราทราบกันอยู่ว่าเขาก็มีความผิดพลาดเยอะแยะส่วนวิกตอร์ลินเดเลิฟเนี่ยเหตุผลหลักๆเลยวิกตอร์ลินเดเลิฟเนี่ยเขาความสามารถเนี่ยเขาไม่ควรที่จะไปนั่งตัวสำรองนะครับความคิดของผมนะเขาน่าจะต้องไปเป็นตัวจริงให้กับทีมอื่นเพราะว่าของเราก็จะมีทั้งราฟาเอล วารานแล้วก็ลิซันโดมาร์ติเนสนะครับแล้วก็มาร์กซิยาลนี่คือเราก็น่าจะทราบกันว่าเขาเป็นนักเตะที่มีคุณภาพมากแต่ปัญหาเดียวที่เขายังแก้ไม่ได้นั่นก็คืออาการบาดเจ็บ ที่ติดตัวเขามาตลอดนะครับผม นอกจากรายชื่อ3คนแรกแล้วก็จะมีรองลงมาถัดๆลงมาเขาจะมีอารอนฟันบิซากาเฟสฟานเดอร์เบกเอริกไบยี่อเล็กเตเลสฟิลโจนแอ็กเซลตอนซิเบ้แล้วก็ดีนเฮนเดอร์สัน ทั้งรายชื่อที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยก็มีอนาคตที่ไม่แน่นอนกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหมือนกันส่วนในเรื่องอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องผู้รักษาประตูคนใหม่นะครับ เอริกเทนฮากเนี่ยมีข่าวว่าเขาต้องการผู้รักษาประตูมือหนึ่งที่เล่นบอลด้วยเท้าได้ดีกว่าดาวิดเดเคอาแต่ว่าคุณภาพเนี่ยก็ยังอยู่ใกล้เคียงกับดาวิดเดเคอานะครับในเรื่องการเซฟประตู รายชื่อก็จะมีประมาณ3รายชื่อไม่ว่าจะเป็นดาวิดไลย่านะครับผมเดียโก้คอสตาและก็ยานซอมเมอร์ของไบเยิร์นมิวนิกชื่อที่กล่าวมาทั้ง3คนเนี่ยมีโอกาสที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะติดต่อไปในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ ส่วนในรายของสกอตแม็คทอมิเนนะครับ ทางเจมส์ดักเกอร์เนี่ยเขาก็ได้รายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเขายังไม่มีแผนที่จะปล่อยตัวสกอตแม็คทอมิเนนะครับแต่ว่าถ้าได้ราคาที่เหมาะสมหรือว่าราคาที่สมน้ำสมเนื้อนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็พร้อมที่จะปล่อยสกอตแม็คทอมิเนออกไปครับส่วน 2 คนสุดท้ายนะครับคาดการณ์ว่าจะเป็นแอนโทนีอิลังกาแล้วก็แบรนดอนวิลเลียมนะครับเป็นตัวสำรองดาวรุ่งที่ไม่มีโอกาสใน ยุคของเอริกเทนฮากเลยนะครับต้องเรียกว่าไม่มีโอกาสนะครับได้ลงไม่กี่นัดเนี่ยนะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับ 15 คนที่มีโอกาสที่จะโดนปล่อยตัวออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคุณผู้ชมท่านไหนคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ข้างล่างเลยนะครับอยากให้ใครอยู่อยากให้ใครไปเนี่ยสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องToNCeหน่อยนะครับที่สำคัญที่สุดคือช่วยกดไลค์คลิปนี้ครับเพื่อที่คนอื่นๆจะได้เห็นคลิปของผมมากยิ่งขึ้นยังไงก็ฝากด้วยครับ